เจ้าจะเริ่มสัมผัสได้ถึงสัญญาณจากฟ้าที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ บางคนอาจจะได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาในหู ทั้งที่ไม่มีใครสวด บางคนอาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆที่สื่อความหมายมงคล บางคนอาจจะมีความฝันที่แม่นยำ เหมือนมีคนมาบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า สิ่งเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่า จิตของเจ้าได้ยกข้ามระดับแล้ว เจ้าไม่ได้เดินอยู่บนพื้นดินที่ขรุขระอีกต่อไป แต่กำลังลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งปวง และเมื่อบุญนำ ปัญญาก็จะเกิด เจ้าจะเริ่มรู้ชัดว่า ตนเองต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ ความทะยานอยากในลาภยศสรรเสริญที่เคยร้อนรุ่มจะเย็นลง เจ้าจะเริ่มแสวงหาความสงบมากกว่าความสนุกสนาน เริ่มแสวงหาคุณค่ามากกว่ามูลค่า เจ้าจะค้นพบตัวเอง ค้นพบงานที่ทำแล้วมีความสุข งานที่เกื้อกูลผู้คน ค้นพบวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย เจ้าจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามความฝันของคนอื่นอีกต่อไป เพราะเจ้าได้ตื่นจากความฝัน มาสู่ความจริงที่งดงามยิ่งกว่า แต่อย่าได้ประมาทเป็นอันขาด ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนช่วงรอยต่อของฤดูกาล แม้พายุจะผ่านไปแล้ว แต่อากาศก็ยังแปรปรวนได้ เมื่อชีวิตเริ่มดีขึ้น เริ่มสบายขึ้น คนจำนวนมากมักจะเผลอตัว